สันนิวาส
พูน่ะ
ฝีมือบ่ธรรมดาครับอ๋อเจ้าดังไปแล้วฝากเรื่องค่ายอ้อ
โอ้
ทุ่มทุนสร้างนะครับเกือบร้อยล้านในงานนี้บ่ธรรมดา
ดี เอ้า บัตรบัตรจะนี่ให้ง่ายเฮ็ดจังไดบัตร
ฮะเดี๋ยวนี้ต้องการก็คือต้องการคนภาค
คนบ้า
เออเสียงไงๆเสียงไงๆ
ที่
เออเดี๋ยวนี้หายากยากครับนักพากย์
หวัดดีพี่น้องชาวชน เป็นไงสบายดีกันทุกคนเปล่า ได้ครบกันหมดยังมันเหมือนได้ยัง ก็บอกแล้วให้ทำบัตรคนจนทำบัตรคนจนไม่เชื่อเดี๋ยวก็ทุ่มด้วยโพเดียมเลยเดี๋ยว
ต้อง
โอ้ได้มาแต่ใส่ด้วยนี่
ลายลายถามลายถามลายไม่รู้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 
โอ้ยคอยถามว่าเขาจะได้ย้ำไหนเนี่ยเอา
เตี้ย
เออ
เอาเขาแจกอยู่
แจกย้ำไหนล่ะ
เอาเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเดียวก็ตามมา
ได้สิได้ป่ะนี่
กระทาอยู่นั่นแหละจะเฝ้าตายยังไง
โอ้ย เฮ้ยบอกไปตัวจีบตัวแดนไป
ใจน้ำไหลใจขาดน้ำไหลคน
เออ
หายใจไว้เป็นจะไหน
เออ เดี๋ยวนี้ให้ภาคเป็นเรื่องเป็นเล่าเป็นสารคดีหรือเป็นหนังนี่ขึ้นมาไตเติ้ลนี่สิ
ดี เอาเขาจะมาล่องกันคักแท้
แต่ยินสมัยตะกี้บอกโกนจะนอนให้เสียงภาษาไทย
โว้ยซ้ำนั่นซื่อๆ
เออ
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่นภูมิใจเสนอ
เออนี่แบบนี้ล่ะแบบนี้ล่ะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยคำบอสณดินแดนลุ่มน้ำป่าอเมซอน แอฟริกาใต้
โอ้ทวีป
ยังมีฝูงกอริลลาอยู่ฝูงหนึ่งทำมาหากินอยู่ตามภาษาของกอริลลา ในฤดูหน้าหนาว กอริลลาตัวผู้จะสรรหาตัวเมียเพื่อมาผสมพันธุ์
หนาไม่ใช่ไม่เฮ็ดให้อุ่นขึ้นเด้
เหลือน้อยเต็มทีสำหรับกอริลลา
โอ้หนังต่างประเทศ
เพราะว่าถูกตามล่าจากเสือชีต้า
โอ้จะสูญพันธุ์แล้ว
วันดีคือดีอ้าว
ห่วยอาจารย์มันมันในป่าเด้ต้องต้องเฮ็ดเสียงนกเด้อาจารย์ใจ
เออ
อาจารย์เท่ง
เว้ย
เอาไปแล้วบาด ห่วย
นายสมบัติทิลาจันทร์หรือแหลมทองการแพทย์ เกิดเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองสิริอายุเจ็ดสิบห้าปี เจ็ดสิบหกปี ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวรักลูกรักเมียและเสียสละช่วยเหลือสังคมเรื่อยมา วันดีคืนดีวันไหนว่างเขาไปหาจุดบั้งไฟทั่วประเทศ
ไหวแล้วได้ไหม
เสียวันละ สามพัน สี่พัน บาท
เสียทุกวัน แน่
มันหยังเลยนี่
อ่านประวัติหาแม่มึงสิ
อย่าด่าแม่กัน
เพิ่นมามวนมายิน
รู้อยู่ว่ามามวนมาทิมอันเก้าอี้ใส่ขาคนเป็นหยังเลย ว่าดีๆบอกดีๆกันได้ตัว
บ่ว่าแล้ว บ่ว่าได้เราเก้าอี้แล้ว
เฝ้าก็ตายแล้ว ว้าว
เขามามวนมายินมึงสิอ่านประวัติให้หยังกูบ่ได้เปียบ่ได้ไข่บ่ได้ตายโย
บ่ทันได้ป่วย
เมาใครๆก็ได้ยินดอกเหม็นขี้แคว
แน่
มันจะมาใกล้ปะนั่นเขาอ่านประวัติไปตอนนี้มันดีแล้วย่ำตายอีหลีมันจะได้ไม่ต้องอ่านมือเผา
ห่วยมันบ่มีหรอก
กูสิตายอยู่ใช่บ่
ไม่
มันบ่เคยมีหรอก
มีอ่านไว้ตอนนี้แหละแหลมนี่แหละเป็นคนแรก
เป็นอย่างคือวางสัตว์
อ่านไว้ตอนนี้คันไปอ่านมือเผาน่ะมือนั้นบ่ได้เผาเลย
มันเป็นอย่างเลยนี่
ประวัติมันยาว
คือสีเงา
เมียมันหลาย
อาจารย์
โอ้ตั้งแต่นั่งรถมานี่พี่น้องมาบ้านโดดนี่ควักโชเฟอร์ตลอดทาง
พวกวายจะไหน
เบาๆนะลูกเบาๆนะมันจะเหยียบลูกกู
ปาดโทษ
อยู่นี่ก็มีอยู่นี่ก็มี
หอด
ฮะ
พี่ฉะนั้น ถ้าไปอ่านให้พ่อมึงไว้เรื่องมืออื่น
อย่าว่าพ่อข่อยอย่าว่าพ่อข่อย
เพราะว่าแต่พ่อแล้ว
ย่านตายปานนั้นแม่นบ่
บ่ย่านตายแต่มันรำคาญ
ปีนี้เจ็ดสิบหกแล้วเนี่ย
มันเสียเรื่องเสียยาม
ข่อยสิไล่ให้เบิ่งนะเจ้าเจ็ดสิบหกแล้วมันมา
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบนั่นยังอยู่ได้อีกสองปีพุ่น สิไปญาติเด็ดหยังเดี๋ยวเนี่ย
กูว่าสิบ่
พี่น้องบ้านโดดจ้างต่อกันไปหาปีแล้วสิได้มาอีกกันว่างสนั่น
เออได้มาไหม
นะ
โอ้ต้องแม่นสิได้มาบ่บุหลักว่า
เสียเลิกหน้าเวทีเบิด
เฮ้ยลูกอีดุย
นี่
ลูกแม่มันจะเมียกูตัวนั้น
นี่
เมียจะได้จะดูดนมเขาอยู่อ่ะ
อาจารย์มึงกับลูกอีเตย
นี่
เมียควาย อย่าไปหาเอาลูกกับเมียมาเลยนะฮะนะ
แพงแต่รัก
บ่แพงยังไง
แต่พัดเอาเมียมานี่เคยพาไปเที่ยวหันเที่ยวดีเที่ยวพ่อเมียหัน
เลยพาพาไปพูด
ไปใส่นอ
บ่แม่นเจ้าดอก พาเมียไปป้าบอกพริกวะน่ะ
โอ้ยคือไปทัวร์ทีมแต่ว่าย่านแสบติ
ลูกอีแตนมา
ป้าอื่นกูบอกว่าว่าป้าบอกพริกมาดิ
นั่นก็
สั่งมาแสบดากแท้
อย่า นั่นตัวมันดี
เจ้าเรื่องจริงว่าเบาเล่น
ไหน
นั่นตัวมันดี พริกหนีบักพริกใส่น้ำ
แก้มไปน้ำบ่
เออมันบ่ข้างเด้
ว่าต้องมาเล่าเรื่องลูกเรื่องเมีย
มันบ่ข้าง
ใครจะถามว่าคอยตามใจเมียคอยบอกคอยพาไปเที่ยวพัทยาเจ้าเคยพาไปบ่
ไปแต่หึงเนาะ
ว้าวก่อนปีใหม่เขาจะบอกสู่ฟัง
ไม่อย่าง
เขาพาเมียเขาไปเที่ยวน้ำทะเล
เที่ยวแส
บุญแล้วบ่าวอันอียังก็หาจอมเทียนบุญแล้ว
พัทยา
เออ
โอ้
บัดนี้ไปหอดปุ๊บพนักงานนั่นเฝ้าทะเลอยู่แถวนั้นเพิ่นบอกว่าอย่าใส่ชุดธรรมดานะต้องใส่ชุดทูพีชกูก็บ่ฮู้จักแล้วชุดทูพีชเป็นไง
ไม่ยังโอ้ แบบไหนล่ะบัดนี้
สี่ใส่ฝรั่ง เอ้ามันเป็นจังสี่ตีสั
โอ้ยมัน
เออก็เลยไปซื้อมาให้เมียใส่พี่น้องเอ้ย หลังจากซื้อให้เมียใส่บอกเมียไปเปลี่ยนในห้องน้ำหาหน้าที่ข่อยแล่นลี่เลยข่อย
เอา
เป็นอย่าง
ญาติเมียเจ้าของ
มันบ่ได้ย่านดอก
มันเป็นอย่าง
มันเอาทั้งหลังไปไว้ทั้งหน้า
โอ้ย
โอ้ฝรั่งเห็นจนห้องใส่เนาะฝรั่งเนี่ย
ห้องว่าจะไหน
อ๋อกระนุยท่อม
ฮะ มอด
ยัง
มันบ่บ่ซ้ำสนเมาห้วยหมดดิ
นี่
เอาตอนยังบ่ท่านได้ใส่นั่นมีอยู่สอง่เลนเลยพอใส่ไปแล้วจะได้จะเป็นสี่เลนมันนี่
นี คล้ายหน้าคล้ายตานะเจ้า
ฝรั่งวางไหนก่อน
อันนี้จะมาเบาเด่นเบาหัวอยู่แม่เนี่ยคือใส่สุดนี่ออกมาป่ะเนี่ยเอา
เอา ให้ตัวกูใส่กัน
ฮะ
เรานึกว่าเรียนเรื่องนั่นเรานึกว่าเรียนเรื่องนี้หลายเรื่อง
เอาธรรมดาละเป็นหยังเนี่ย
นี่แหละพระเอกพระเอก
พระเอกเรื่องไหน
พระอภิมนัย
เจ้าสิได้เป็นพระเอกเพราะได้ถืออันนี้มาเนี่ย
เอาถือไปยังมันของคู่กัน
ตำรวจโพธิสวัสดิ์มาคุมพ่อเจ้าแล้ว
อันนี้มันของคู่กันก็พระไฟมานี่
มาคู่ยังไงเอาบังซ่าถือมาอย่างเนี่ยเอา
บังซ่าจังได้ปีปี
ปีหยัง
ปีชวาแม่ เป้าขึ้นในปัดนั่งพีเสียสมุทรอ่อนโดยช่วยตัวแสบเชียว
โมเมน นี่นะ ไว้เป้าจังหวะนี้ขันวางซะน่ะ
ที่เป้าไอ้มึง ได้เกิดได้
แง่ขึ้นหลังให้ยังเลย นั่นมาตัวนั่งพีเสียสมุทรอยากเห็นนั่งพีเสียสมุทรหลงไหลในเสียงปีเสียงแค่
มโนลาวาทอนสิสมเปียกนกกับหา จังมโนลานางที่แสนเปลือ ทางป่า
ว้ายเสียงมันก็แหบไปแต่สิบ่ไล่สักทีมือเนี่ยฮะ โอ้ย ปีให้ปีหน้ามันได้โดนใจมาเนาะนี่เนาะ เอาเอาพ่อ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 เนี่ย
เอาเศร้าเห็นหยัง
เป็นยังไง ฮะ
เศร้าเห็นหยัง
ไปเห็นอย่างมันคือเสียงแหบเสียงแหบ
ไม่ได้รับได้นอน
อย่าบอกว่ามือนี้สิล่าอีกนะ
บ่อยบ่ลาบ่ลาอันสาเหตุไม่ได้รับได้นอนมันมาเป็นแนวอื่นไหน
ไปเห็นอย่าง
คอยผิดมามา
มามา ที่ไปผิดมาได้เห็นอย่างมามา
มาผิดอย่างไร ไม่ได้รับได้นอนเข้าเดียวกันมามาออกแล้ว
โอ้ยมามาออกแล้วเพิ่นออกอยู่พุ่นครับสิมาผิดอย่างอยู่พี่ปะเนี่ย
คอยนอนอยู่พูน ตู้เย็นกับพัดลมตั้งซ้ายอยู่ก็ออกแต่มามาออกแล้ว
โอ้ยมามาห่อละจักบาทละบัด
พอละสิบบาท
ยี่สิบ
แล้วห้องมาสั่นจะพ่อจะแตกบาทรางวัลใหญ่
เสียงคอยชนบ่มี
ม่วนได้
บ่ได้นอน
ออกแล้วออกแล้ว มามาออกแล้ว
มามาบ่แม่นมามา
คือบ่ไปจับรางวัลน้ำเพิ่นกับนางสัตว์
ไปอยู่
ได้หยังบัดเนี่ย
ได้มามา
แสดงว่าคุ้มทั้งพุ่นกับสิได้มามากคือกันนี่เนาะ
อันเดียวกัน
อันซุ่มห้องอยู่นี่ก็ บ่ได้หยังได้ได้แต่มามาได้ซุ่มนี่ก็ได้
พุละ พัดลมกับตู้เย็นสิเป็นมือสุดท้ายพุละ มือนี้เอามามาไปก่อนนะ
ตายแล้วบัดที่นี่
ตัว
เอาเล่นเป็นตัวไหนกับบัดนี้
นางเอก
นางเอก
แม่แล้วครับ
นางเอกเรื่องไหน
ตัวไหนตัวไหน
โอ้ โอ้ยแต่พอว่าการแต่งตัวเนาะ
เอาสิให้เบิ่งอีหยัง
อุ้ยสมปีกสมหางแล้วเนี่ยมโนราค่ะ
เอาเขาว่ามันเป็นเพิงน้อยว่าแม่นผิด
ว่าเป็นนางผีเสียบ่แม่น
โอ้ยเนาะมโนราสิไปเล่นน้ำสารหลวงอโนดาต สายตาฟาดพ่ออุ้ย พี่ทอน
ฮะ ไม่อย่างนอกบัด
ดีได้
พี่ทอน
ตีซะว่าตีหน้าผากแตกเลยนี่
พี่ท่อนจำเมียบ่ได้อีหลีติ
โอ้ยเสียงใหญ่แต่ว่า
เขาว่าเสียงไงมันยังใหญ่
เอเป็นจังสันบอก
ไปจะไปจากใหญ่นะเขา
จังใหญ่
ทอนจำเมียบ่ได้อีหลีแท้
เมียใดล่ะ
เอามันน่าโลภมโนรานี่แหม
เรื่องนี้มันบ่ได้เรื่องเล่นมโนรา
มาแถลงพี่ทอน
โอ้ยว่ามันถืออีหลีแต่ละ